ทริปมูมาต่อพามามูที่อยุธยาพามาดูว่า
พา
the gang อย่างพวกเราทำอะไรกันบ้างต้นด้วยมาปราสาทนครหลวงมาไหว้องค์พ่อเป็นปางชนะมารมีอายุมากกว่า
เริ่ม ซึ่ง
สามร้อย ปี เป็นหนึ่งในพระพิฆเนศโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในอยุธยาเลยมาไหว้ปางเนี้ยปื้มก็จะขอให้เอาชนะทุกอุปสรรคขอเสร็จแล้วปื้มก็คือสั่นกระดิ่งหนึ่งทีวัดต่อไปนะคะ
พอมา ก็ อาวัด
วัดแม่นางปลื้มชอบบิลบอร์ดมากมีรูปลิซ่าด้วย
คือ
วัดเนี้ยคือแต่เดิมเขาจะชื่อว่าวัดท่าโขลงวัดเนี่ยจะมีจุดที่เราสามารถไหว้แม่นางปลื้มได้
หลัง
เสร็จปุ๊บแล้วต่อมาที่รุ่งโรจน์ฟาร์มใครยังไม่อยากปล่อยทั้งตัวเนี่ยก็สามารถร่วมกันทำบุญได้รู้ใหม่เลยนึกว่าต้องปล่อยทั้งตัวอ่ะมาวัดพนัญเชิงวรวิหารที่ดังมากเรื่องการถอนคำสาปหรือว่าการแก้เคราะห์เหมือนแบบเราเคยพูดหรือว่าเคยสัญญาใครไว้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบขอยกเลิกแบบทางการไม่เป็นรู้สึกเครียดมากตอนบ่อยคือใจก็คืออยากจะมาแชร์
ถ้าเกิด ได้ วัด เพราะ พูด แต่ คือครบ
จบนะทำบุญเสร็จทำทานต่อด้วยเฟ่ที่พี่เมลหาสยามาอยุธยานะคะนี่ก็คืออยู่ติดกับศาลาอยุธยาเลยเราก็จะได้มุมแบบนี้ค่ะดิฉันเริ่มหิวแล้วก็กินแบบเอาเป็นเอาตายนะคะที่เรือนไทยกุ้งเผาที่ปื้มพามามูมีที่ไหนให้ปื้มมูอีกบอกได้นะ
จบ ที่นี่ ใช่ จบ ชอบไหม